สารสกัดสำคัญใน VitaWise Beauty Complex กระปุกนี้นะคะทุกคน Royal Jelly หรือว่านมผึ้งสด ซึ่งนมผึ้งสดมีลักษณะเป็นของเหลวข้นสีขาวที่ผลิตจากต่อมไฮโปฟาริงซ์ซึ่งอยู่บริเวณส่วนหัวของผึ้งงาน ใช้สำหรับเป็นอาหารบำรุงนางพญาผึ้งและตัวอ่อนผึ้ง สารสำคัญหลักที่อยู่ในนมผึ้งมีวิตามิน B รวม คาร์โบไฮเดรต โปรตีน กรดไขมัน วิตามินที่ละลายได้ในไขมันได้แก่ วิตามิน A วิตามิน C วิตามิน D และ 10-HDA ที่พบได้แค่ในนมผึ้งสดเท่านั้น คุณประโยชน์ของนมผึ้งสด ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนของผู้หญิงให้เป็นไปอย่างธรรมชาติ เพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจน ปรับสภาพสมดุลร่างกายของผู้หญิงก่อนเข้าสู่วัยทอง เช่น ประจำเดือนมาปกติ ลดอาการปวดประจำเดือน ช่วยกระตุ้นคอลลาเจน มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดสิว ฝ้า กระ ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น มีวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E ที่ช่วยฟื้นฟูผิว ลดเลือนริ้วรอย ลดอาการตึงเครียด ทำให้นอนหลับลึกขึ้นนั่นเอง ถ้าใครชอบคลิปดี มีสาระแบบนี้ ฝากกดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ